พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณแคลลี่ มูลิแกน เจมีสัน ออริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เครื่องบูชาแห่งการขอบพระคุณ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 10 ถึง 15 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 116 ข้อ 17 ข้าพระองค์จะถวายเครื่องสักการะบูชาโมทนาพระคุณแด่พระองค์ และร้องทูลออกพระนามของพระเจ้า คุณแคลลี่ มูลิแกน เจมิสัน เป็นพยานว่า
มีคำถามบางประการที่ทำให้ดิฉันสงสัยเมื่อได้อ่านข้อความหนึ่งในครั้งแรก นั่นคือการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ได้อย่างไร ฉันคิดว่าการถวายเครื่องบูชาควรจะเป็นอะไรที่จริงจังมากกว่านั้น การขอบคุณนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะเหตุใด และทำไมการขอบพระคุณจึงเป็นเรื่องสำคัญนัก หลายปีต่อมา ดิฉันแต่งงานและมีลูก5 คน วันเวลาของดิฉันหมดไปกับการเป็นแม่ที่ต้องขับรถพาเด็กๆไปทุกที่ ซักผ้าทั้งวัน ซื้อของใช้ในบ้าน ทำอาหาร ดิฉันมักจะรู้สึกว่าตนเองถูกมองข้าม และประเมินค่าต่ำไป แต่แล้วลูกคนหนึ่งของดิฉันพูดคำหนึ่งออกมาโดยไม่ต้องสอนว่า ขอบคุณครับแม่ นั่นคือทั้งหมดที่ดิฉันต้องการอยากได้ยิน การถูกสังเกตและชื่นชมจากผู้ที่ดิฉันรัก ทำให้ดิฉันได้พบกับวันดีๆ นี่คือการถวายเครื่องบูชาที่พระเจ้าต้องการจากเราอย่างแท้จริง เราอย่าละสายตาจากตนเอง ใช้เวลารับรู้การทรงสถิตของพระเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวิธีที่พระองค์อวยพรเราทุกวัน การถวายเครื่องบูชาทั้งเวลาและชีวิตของเรา หมายถึง การสังเกตเห็นพระพรมากมายที่ยกระดับชีวิตเรา และหมายถึงการมองไปที่พระเจ้าด้วยความซาบซึ้ง ถวายเกียรติและขอบคุณพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรมากมายในแต่ละวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน หัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้ามากขึ้น ข้าแต่พระเจ้า โปรดอภัยแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นฝ่ายที่รับจากพระองค์แต่เพียงฝ่ายเดียว ขอทรงสร้างจิตวิญญาณแห่งความสำนึกในพระคุณ และการขอบพระคุณภายในข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น และสิ่งที่พระองค์ทรงทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ